เรื่อง เป็นเรื่องที่เขาไปเขียนใน Facebook ในอินเทอร์เน็ตนะเรื่องเนี้ยแล้วไปอ่านเจอมาเพราะน่าสนใจมาก
อืม
ผีพาย
ผีพาย
อืม
อ่า
พรายน้
อ่าอ่าอ่า
เป็นเป็นประสบผีพายน้ำเนี่ยเขาว่าเป็น แหล่งพลังงานที่เขาว่าเป็นผีที่อ่อนแอที่สุด
ำอืมอ้าวเหรอ
เหรอ
อืมเป็นผีที่อ่อนแอที่สุดเพราะว่า ต้องเป็นผีพวกวิญญาณปลาหรือต้องอาศัยพวกไอ้ตะไคร่น้ำอะไรพวกเนี้ยแปลกไหมเออที่ไปดูนะไปอ่าน
เออเออ เคยเห็นใน TikTok อยู่ล้อคลิปที่มันเหมือนผีพายขึ้นมาบนบกอ่ะเป็นเงาดำๆสาหร่ายสาหร่ายโอ้โห
อืม เป็นสาลายเออใช่ใช่
อืม
หลอน
เขาว่าเป็นเป็นผีที่อ่อนแอที่สุดในในหมู่พลังงาน
เออ เออ
อืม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 
ใช่เออ เพราะว่าทำได้เพียงคือเอา เอาหัวไปพันไปพันผ่าขาเขา
อ๋
อ๋อเอาเส้นผม
เออ
อ
ไปพันขาเขา
ใช่นั่นแหละยึดใช่ได้แค่นั้นจริง
ทำได้แค่นั้นเลย
อืมอืม
ๆแต่ก็ไม่ไม่ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่าที่รับข้อมูลมาก็ประมาณนี้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของพี่กู้ภัยคนหนึ่ง
อืมอืม
อ่า วันนั้น มีเหตุเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนจมน้ำ เสียชีวิต
อืม
อืม
เออไม่ใช่สิอ่าคนจมน้ำหายไป
อืม
ที่ อ่าแม่น้ำแม่กลอง
อืม
อันนี้บอกบอกบอกได้เลยเพราะว่าเขาก็เขียนมาอย่างนี้เหมือนกัน
อืมอืม
อืม
อืมที่แม่น้ำแม่กลอง แล้วตอนนั้นเขาก็พอได้รับการแจ้งเหตุเนี่ยเขาก็ เตรียมอุปกรณ์แล้วออกไปทันทีเลย อ่าพอไปถึงที่เกิดเหตุก็ เจอไอ้ภรรยาของเขาอะคนผู้ผู้จมน้ำหายเนี่ย
อืม
นั่งร้องไห้อยู่ ก็เลยไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่า มาจากไหนทำอะไรกันภ
อืม
ภรรยาเขาก็บอกว่าอ่า มาจากจังหวัดมุกดาหารมากับสามีสองคน
อืม
มาหางานทำกันระหว่างรองานเนี่ยสามีเขาอยากบอกว่าอยากมาหาปลาตรงนี้นะบริเวณนี้
อืม
ก็เลยเออไม่อยากขัดใจสามีก็เลยเออเดี๋ยว กลับมาอีกครั้งด้วยแห แหหนึ่งปากแล้วก็
อืม
มากันสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาอืมพอมาถึงเนี่ยสามีเขาก็ลง ลง หว่านแหหาปลาตรงนั้นเลย
อืม
อืม
หาไปได้สักพัก คือไม่ได้ปลาเลย
อืม
แล้วสามีว่าเออเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะข้ามไปหาฝั่งนู้นดู
อืม
แต่ข้ามไปคือต้องว่ายน้ำไง เพราะตรงนั้นมันจะมีเกาะกลางอยู่
อ๋อ
อืม
อืม สามีเขาก็ พอพูดเสร็จก็เอาแหมัดตัวเองเพื่อที่จะได้ว่ายน้ำไปมันสะดวกอ่า
อืม ว่ายน้ำไปฝั่งนู้นอ่าอ่าอ่า
ภรรยาเขาบอกว่าพอสามี ว่ายกำลังข้ามไปได้สักพักเนี่ย
อืม
ก็อยู่ดีก็จมหายไปเลย
หายไปกับน้ำ
หรือวุบไปเลย
เออเออเออตัวเองก็ตกใจไง ตกใจก็เลยโวยวายให้ให้คนแถวนั้นช่วยแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะสามีเขาหายไปแล้ว
อืม
อืม
ก็คือไม่ลอยขึ้นมาด้วย
เออไม่ลอยไม่อะไรเลยคือจมไปเลยอะว่ายด้วยน้ำมันเชี่ยวด้วยอะไรละคือเห็นคนว่ายไปแล้วก็จมไปเลย
อ๋อ
เนี่ย
เออ
พี่พี่กู้ภัยอ๋อโอเค ได้รับสารนี้น่าจะจมแถวๆเนี้ย
อืม
แกก็เออ วางแผนกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็แล้วตอนนั้นอ่ะมันเริ่มค่ำแล้วไง
อืม
เพราะว่า ไอเหตุมันเกิดตอนนั้นไปถึงก็หกโมงกว่าแล้ว แล้วตอนนั้นไฟฉายก็ไม่มีมีแต่เปิดเปิดรถยนต์ไว้แล้วเอาไฟอ่ะ
เออ
อ่าอ่าอ่า
ไฟส่องอ่า
เออไฟหน้ารถเนี่ยเหรอ
เขา อ่าเขาก็วางแผนกันเขาตอนนั้นนักประดาน้ำมีสามคน
อืม
คือมีพี่ พี่พี่คนที่เล่าเรื่องเนี่ยแล้วก็
อืม
อีกคนชื่อพี่โอกับพี่ชาย
อืมอืม
อ่า ก็ตอนแรก พี่คนที่เล่าเรื่องนี้เขาจะอยู่ข้างอ่าอยู่เหมือนว่าลอยลอยคออยู่ข้างบนกับอุปกรณ์เขานะ
อืม
แล้วให้พี่สองคนเนี่ย ลงไปดำ เพราะเขาต้องคอยดึงเชือกข้างบนไง
อืม
อ่าลงไปดำ พี่เขาก็ ดำหาประมาณยี่สิบนาที
อืม
อืม
ก็ยังไม่เจอขึ้นมา พี่เขาบอกเอ้ย โอ้เดี๋ยวถอดชุด มา
อืม
มาให้ผมเดี๋ยวผมลงเอง
อืม
อ่า พี่เขาก็ ลงไป ลงไป หาอยู่ตรงนั้นอ่ะเพราะว่า จากทฤษฎี ข้างล่างมันจะเป็นหินเขาเรียกหินปุ่มหินตาปุ่มตาป่ำ
อืมอืมอืม
แล้วด้วยคนผู้เสียชีวิตเนี่ยมีแหพันตัวอยู่น่าจะไม่ไป
มันนะ เออมันถ่วงเออแหอาจจะเกี่ยวอยู่แถวนั้นหรือว่าอะไร
เอ่อถ่วงน่าจะไม่ไปไหนไกลอ่าตามใช่ เขาก็เลยลงไป ค้นหากันอีกครั้ง เขาพี่บอกว่าข้างข้างข้างล่างมืดมากเพราะไฟฉายก็ไม่มี
อืม
เออเขาก็ควานหาอยู่สักพัก เขาก็ไปเห็น เห็นเหมือนสีขาวๆข้างหน้าเขาเห็นเป็นสีขาวๆมองมันเหมือนควันเว้ย
อืม อืม
เออด้วยความอยากรู้เนี่ย พี่เขาก็ เข้าไปใกล้อ่าดำเข้าไปใกล้
ว่าไป
แล้วก็ปุ๊บไปดูแล้วเฮ้ยมันเป็นควัน เหมือนควันธูปอะอยู่ใต้น้ำเหมือนควันธูปอยู่ใต้น้ำเลย
อืม อืม
เออ พี่เขาก็ควันปุ๊บ ไปเจออะไรนิ่มๆเขาดึงมือกลับมาเลย
เออเออเออ
มันเหมือนเหมือนไปเจอหน้าคนอะ
เออเออเออ
อืมอืมอืม
เออเหมือนมือไปโดนหน้าคนอะแต่เฮ้ยเป็นผู้ผู้เป็นศพหรือเปล่าวะ
เออเออ
ก็เลยเอามือไปอีกครั้งจับตั้งแต่หน้าเลย
อืม
จับหน้าจนหัว
อืม
แล้วลงมาเฮ้ยเป็นแหชัวร์ละ
เออ
ศพแน่นอน
อืม
ก็เขาก็เลยจะช้อนเลยช้อนเพื่อจะเอาดันขึ้นมา
เออ เออเออเออ
อืม
แต่ไม่ขึ้นเขาว่าช้อนยังไงช้อนไม่ได้
อืม
เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการมัดมัดศพติดกับเชือกที่ดึงไว้
อืม อืมอืม
แล้วขึ้นมาข้างบนบอกบอกทีมงานเฮ้ย ดึงเจอแล้ว
เอออืมอืม
อ่า แล้วทีมงานก็ดึง ดึงไม่ขึ้นดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้น
อืม
อืม
เออเออ
เฮ้ยติดอะไรหรือเปล่า
เออเออ
เออพี่เขาก็ลงไปอีกครั้งหนึ่ง พอข้างล่างมันเป็นหินตะปุ่มตะปำเนาะ
อืม
ก็ไปไม่มีไม่ติดอะไรเลย
อืม
แต่ดึงไม่ขึ้น
ดึงดึงไม่ขึ้น
อืม
อ่ะ ก็เลยขึ้นมา พี่เขาก็เลยยกมือไหว้บอกว่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าวิญญาณที่อยู่ในบริเวณนี้ ผมมามีเจตนาดีขอร่างนี้คืนให้กับญาติเขาเถอะ
อืม อืมอืม
อืม
อืม ก็เลยพอไหว้เสร็จปุ๊บ ดึง ดึงขึ้น
อืม
ขึ้นมาอย่างง่ายดายเลย
อืม
อืม
ปุ๊บ พอขึ้นมาเสร็จ ก็นำร่างใส่เปเนาะใส่เปแล้วพากันว่ายน้ำข้ามมา แล้วก่อนจังหวะที่จะถึงฝั่งเนี่ย มันมีรุ่นน้องที่ว่าเป็นทีมงานที่รอรับอยู่อ่ะเขาเห็นขึ้นมาเขาก็ถ่ายรูปไงถ่ายรูปทำอะไรเขาก็ถ่ายตั้งแต่นู่นเลยถ่ายแชะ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 
อืม อืม
ขึ้นมาปุ๊บเอาศพอะไรใส่เปใส่อะไร
อืม
แฟนเขาก็มาร้องไห้ เอาใส่รถไปละปุ๊บแล้วอยู่ดี รุ่นน้องมาสะกิดพี่พี่ดูนี่สิ
อืม
ในกล้อง ติด ติดมีแสงไฟสามดวง
อืม
ติดอยู่ตรงแขน แขนพี่นักดำน้ำคนหนึ่งกับที่ตัวศพคนหนึ่ง
อืม
เป็นสามดวงแต่ที่ตกใจที่สุดนะ
อืม
คือในดวงไฟสามดวงเนี่ย มันมีหน้าผู้ชายแก่ๆอยู่
อืม
เหรอ
เออเป็นเห็นชัดเลยว่าเป็นหน้าผู้ชายแก่ๆ
อืม
อยู่อยู่ที่ดวงไฟนั่นแหละ
เงาดวงไฟอย่างเงี้ยเหรอ
เออเป็นเงาดวงไฟ
เออเออเออ
สามดวง
เออ
แล้วตรงตอนที่ไปไม่มีใครมีไฟฉายเลย
อืม
เพราะมันเป็นแค่ไฟรถยนต์ส่องไปอ่ะ
เออแล้วแสงไฟจะมาจากไหนใช่ไหม
เออใช่มาจากไหนแล้วรูปเนี่ย จากในที่เขาเขียนไว้อะ บอกว่ามีมีมีภาพที่ออกมาด้วยนะแต่มีสื่อ
อืม
สื่อท้องที่เอาไปก็ยังไม่ได้คืนมาอะไรอันที่เขา
อ๋อ
เล่าไว้นะ
ก็เลยไม่ได้มาเผยแพร่
อ่าใช่สุดท้ายพอขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยมันแปลกว่ะ
อืม
ก็เลยให้ลูกน้องน่ะเอาไปล้างเลย
อืม
ล้างออกมา ตื่นเช้ามาเขาไปหาพระอาจารย์ที่เขานับถือ
อืมอืม
พระอาจารย์บอกว่าไอ้น่าจะเป็น ผีพายที่กำลังกินศพอยู่
อืม
แต่ด้วยบังเอิญที่เราเอาศพเขาขึ้นมา
อืม
จะดึงพอดี
เหมือนเหมือนเหมือนติด
ติดขึ้นมาด้วย
ติดขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยเขา
ตอนแรก
อืม
กำลัง
ที่ดึงก็คือเหมือนโดนผีกดวิญญาณไว้ไงใช่ไหม
ใช่ ใช่ประมาณนั้น
กดล่างไว้ไม่ยอมให้ขึ้นมา
เขากำลังแบบ ก็เพิ่งเคยได้ยินว่าผีพายกินศพ
เออ
แล้ว กาญจนบุรีแม่กลองนี้ ขึ้นชื่อนะ
อืม
ขึ้นชื่อเรื่องผีพาย
อืม
เออขึ้นชื่อนะ
ขึ้นชื่อเรื่องปลาทูดิ
อืม
ปลาทูนึ่งแม่กลอง
ปลาทูแม่กลอง
เออใช่ใช่ใช่จ้าจ้า
อร่อยอร่อย แมน
เอาก็จริง
สุดท้าย
แมน
โอ้จบจบที่ปลาทูเข่ง
โห
ไม่ได้หลอนจริง
เฮ้ยถ้า
เออเออเออ
สรุปมีรูปไหม
เขาว่ามีจะ
แต่ยังหาไม่เจอ
แต่ว่ายังหาไม่คือมีสื่อท้องที่มาขอไป
อยากเห็นว่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ไม่ได้คืนเขาปลอมอะไรอย่างเงี้ย
คือในรูปเหมือนมีแสงไฟสามดวง
เออ
เออแต่ตรงกลางแสงไฟอ่ะเป็นหน้าคนแก่
แล้วก็มีหน้าคนแก่ๆ เออ ของทุกทุกดวงเลย
มีรูป
ๆอืม
เรื่องเนี้ยถ้ามีรูปอะเจ๋งมาก
เนาะ
อืม
เออ
กล้องฮิตเลย
อันนี้ก็นะ
ฮะ ฮีโร่
เออเรื่องมันเดือดจัดอะ
ตอนอะ เริ่มมันเดือด
เออ
เดือดจนกล้อง
จัดไง
เอ
ฮิต
อ
เออ
คนลุกอะเนี่ยอี
แค่ชั่วโมงเดียวเองจะฮิตไปอ่ะโอเค
อืม
อืมนึกถึงสภาพผีกิน
ต้องซื้อใหม่
เฮ้ยแต่
ศพใต้น้ำ
เออ
เออแม่ง
ก็ไปอ่านเจอเฮ้ยก็น่าสนใจดีเรื่องเนี้ย
เออ
เออ
ผีพายกินศพ
เออ
เออ
เออแล้วมันเป็นเรื่องเล่าจากพี่กู้ภัยอย่างเงี้ยเออที่ไปเจอมา
เออ
โอ้แต่พี่ใจกู้พี่ใจพี่กู้ภัยเด็ดเนาะ
มันต้องเด็ดทุกคนอยู่แล้วอ่ะเออใช่ใต้น้ำมืดๆเลย
เนาะเออ
คือมึงรู้อยู่แล้วว่ามึงลงไปหาอะไรเออ
คิดดูดิ หาศพ
อืม
แล้วไอตอนที่เขาเห็นเป็นควันสีขาวในสีเนาะมันคืออะไรอ่ะ
อืม แต่ประเด็นคือดึงไม่ขึ้น
อืม
เออ
อาจจะไม่ได้เบิกทางพระแม่
อืม
ใช่
ธรณีเนาะ ไปจะดึงศพมาจากเขาเลย
เพราะมันมีหลายครั้งนั้นที่ว่าหาศพแล้วหามาเจอเหมือนที่เขาต้องเอาหมอน
ใช่
อะไรไปเนี่ย
หรือบางทีก็จุดธูปประสบก็ลอยขึ้น
เออ ใช่
อันนี้หลายกรณีมาก
เรื่องแปลกเรื่องแปลกมาก
อืมอืม
มันเป็นความเชื่อด้วยเนาะ
กูเนี่ยเคยเห็นกับตาเลย ไม่ใช่เรื่องเล่าอะไรยาวนะแค่เห็นแบบดึง
เออ